เก็บเข้าที่เก่าด้วย วันนี้โต๊ะโตะจังมีงานใหญ่ต้องทำ เพราะเธอทำกระเป๋าสตางค์ใบที่รักที่สุดตกลงไปในโถส้วมของโรงเรียน แม้ในกระเป๋าจะไม่มีสตางค์ แต่เธอรักมันมากขนาดที่ต้องนำติดตัวไปเข้าห้องส้วมด้วย กระเป๋าใบนั้นทำด้วยผ้าทาฟต้าสก๊อตสีแดงเขียวและเหลือง รูปร่างสี่เหลี่ยมแบนๆ มีฝาสามเหลี่ยมประดับโลหะเงินรูปหมาพันธุ์สก๊อตเทอเรีย ซึ่งดูแล้วเก๋มากทีเดียว โต๊ะโตะจังมีนิสัยประหลาดอยู่อย่างหนึ่งมาตั้งแต่เด็ก คือเมื่อเข้าส้วมจะต้องก้มลงดูในโถส้วมเสมอ จึงทำหมวกฟางบ้าง หมวกลูกไม้สีขาวบ้าง ตกลงไปในโถส้วมตั้งแต่ยังไม่เข้าโรงเรียนประถม ส้วมสมัยนั้นเป็นส้วมหลุม ข้างล่างเป็นบ่อคอนกรีตขนาดใหญ่ เมื่อส้วมเต็มจะสูบออกเสียทีหนึ่ง หมวกที่ตกลงไปจะลอยอยู่บนสิ่งโสโครกเห็นอย่างเห็นชัดเจน แม่ต้องคอยเตือนอยู่บ่อยๆไม่ให้โต๊ะโตะจังก้มมองโถส้วม แต่วันนี้โต๊ะโตะจังไปส้วมก่อนโรงเรียนเข้า และเผลอมองลงไปในโถส้วมจนได้ เธออาจถือกระเป๋าไม่แน่น จังหวะที่ก้มลงมองนั้น กระเป๋าสตางค์ก็ตกลงไป เธอร้องอุทานและมองหากระเป๋าในความมืด แต่ไม่เห็นอะไรเลย โต๊ะโตะจังไม่ได้ร้องไห้เสียใจ หรือยอมสูญเสียกระเป๋าที่รักมาก เธอรีบวิ่งไปที่ห้องเก็บของของภารโรง และหยิบกระบวยตักน้ำสำหรับรดน้ำผักออกมา ด้วยกระบวยยาวกว่าความสูงของโต๊ะโตะจังอีกเท่าตัว เธอทั้งลากทั้งดึงมันอ้อมไปทางด้านหลังของโรงเรียน และมองหาช่องที่ทำไว้สำหรับดูดส้วม เพราะคิดว่าคงจะอยู่ตรงผนังหลังห้องส้วม แต่ก็ไม่ยักมี หาอยู่ครู่หนึ่งจึงพบว่าบนพื้นดินห่างจากผนังห้องประมาณหนึ่งเมตร มีฝาคอนกรีตกลมๆปิดอยู่ โต๊ะโตะจังคิดว่าต้องเป็นช่องสำหรับดูดส้วมแน่ๆ จึงพยายามเปิดฝาออกแล้วก็พบว่าข้างล่างเป็นบ่อใหญ่ เธอก้มลงดูแล้วพูดกับตัวเองว่า ขนาดใหญ่เท่ากับสระน้ำของวัดคูฮองบุสึแน่ งานใหญ่ของโต๊ะโตะจังเริ่มต้นทันที เธอใช้กระบวยตักของในบ่อขึ้นมา ตอนแรกก็ตักบริเวณที่กระเป๋าสตางค์ตกลงไปก่อน แต่บ่อลึกและมืด ด้านบนกั้นเป็นห้องส้วมถึงสามห้อง ขนาดของบ่อจึงใหญ่และกว้าง ถ้าก้มลงไปมากๆอาจจะตกลงไปในบ่อได้ โต๊ะโตะจังจึงต้องตักไปเรื่อยๆ เธอกองของที่ตักขึ้นมาไว้ตรงปากบ่อ โดยตรวจดูทุกๆกระบวยที่ตักขึ้นมา ด้วยความหวังว่าจะมีกระเป๋าสตางค์ของเธอติดขึ้นมาด้วย แต่ก็ไม่มี ไม่ว่าจะตักสักกี่ครั้ง จนกระทั่งได้ยินเสียงระฆังสัญญาณโรงเรียนเข้า ทำไงดีล่ะ โต๊ะโตะจังคิดในใจ แล้วก็ตัดสินใจทำงานของเธอต่อไป ไหนๆก็ได้ทำมาจนขนาดนี้แล้ว เธอตั้งหน้าตั้งตาตักของจากบ่อยิ่งกว่าเดิมอีก สิ่งที่โต๊ะโตะจังตักขึ้นมานั้นกองเป็นภูเขาย่อมๆ คุณครูใหญ่เดินผ่านมาทางหลังห้องส้วม ขณะที่โต๊ะโตะจังกำลังทำงานของเธอ ทำอะไรอยู่น่ะ หนูทำกระเป๋าสตางค์ตกลงไปในนี้ค่ะ โตโตจังตอบโดยไม่ละมือจากงานของเธอ งั้นเหรอ คุณครูใหญ่ยืนเอามือไขว้หลังอย่างที่ชอบทำเวลาเดินเล่นและเดินจากไป เวลาผ่านไปอีกพักหนึ่ง โตโตจังยังหากระเป๋าสตางค์ของเธอไม่พบ สิ่งโสโครกกองโตขึ้นเรื่อยๆ คุณครูใหญ่เดินผ่านมาอีกครั้ง และถามว่า หาเจอไหม โตโตจังยืนอยู่ท่ามกลางสิ่งโสโครก เหงื่อท่วมตัว แก้มแดง เธอตอบคุณครูใหญ่ว่า ไม่เจอเลยค่ะ คุณครูใหญ่ก้มหน้าลงมาใกล้ใบหน้าของโตโตจัง แล้วพูดกับเธอเหมือนเพื่อนคนหนึ่งว่า เสร็จแล้วเก็บทุกอย่างเข้าที่ด้วยนะ ค่ะ โตโตจังตอบอย่างแข็งขัน แล้วคุณครูใหญ่ก็เดินจากไปเหมือนครั้งแรก โตโตจังทำงานต่อแต่พอนึกได้ เธอก็มองไปที่กองข้างตัว เก็บหมดก็ได้ แต่ส่วนที่เป็นน้ำนี่จะทำยังไงล่ะ น้ำโสโครกที่เธอตักขึ้นมาด้วยซึมลงดินหมดแล้ว โตโตจังจึงวางมือจากงานครู่หนึ่ง เพื่อหาวิธีเก็บน้ำกลับคืนที่เดิมให้ได้ ดังที่สัญญาไว้กับคุณครูใหญ่ แล้วตัดสินใจว่าจะตักดินส่วนที่เปียกทิ้งไปในบ่อบ้าง ในที่สุดสิ่งที่เธอตักขึ้นมาก็กองสูงเกือบเป็นภูเขา และในบ่อก็แทบจะว่างเปล่า แต่ยังไม่ปรากฏวี่แววของกระเป๋าสตางค์ มันอาจจะไปติดอยู่ที่ข้างบ่อหรือพื้นบ่อ แต่โตโตจังก็พอใจที่เธอได้พยายามอย่างดีที่สุดแล้ว สิ่งซึ่งซ่อนอยู่ในความพอใจนั้นก็คือ ความรู้สึกที่ว่าคุณครูใหญ่ไม่โกรธ แต่ยอมรับการกระทำของโตโตจัง เหมือนกับเธอเป็นบุคคลที่เชื่อถือได้คนหนึ่ง รวมอยู่ด้วย เพียงแต่เธอยังเด็กเกินกว่าที่จะเข้าใจเท่านั้น ถ้าผู้ใหญ่คนอื่นมาเห็นการกระทำของโตโตจังในขณะนั้น คงจะดุหรือห้ามไม่ให้ทำต่อไป บางคนอาจจะเข้ามาช่วยก็ได้ แต่คุณครูใหญ่เพียงแต่พูดว่า เสร็จแล้วเก็บทุกอย่างเข้าที่ด้วยนะ แม่ไม่ได้ฟังเรื่องนี้จากโตโตจัง ก็ยังนึกชมคุณครูใหญ่อยู่ในใจ หลังจากเหตุการณ์นี้แล้ว โตโตจังก็ไม่เคยมองลงไปในส้วมอีกเลย และเธอก็เชื่อถือและรักคุณครูใหญ่ขึ้นอีกมาก โตโตจังทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับคุณครูใหญ่ โดยกวาดกองภูเขาที่เธอทำขึ้นกลับลงไปในบ่อ ซึ่งง่ายกว่าตอนที่ตักขึ้นมามากทีเดียว เธอตักดินที่เปียกน้ำโสโครกใส่ลงไปด้วย โตโตจังปรับดินจนเรียบแล้วปิดฝาคอนกรีตไว้ตามเดิม หลังจากนั้นจึงนำกระบวยตักน้ำไปเก็บในห้องเก็บของ ก่อนนอนคืนนั้น โตโตจังนึกถึงกระเป๋าสตางค์ใบสวยที่เธอทำหล่นหายไปในส้วมอย่างแสนเสียดาย และนอนหลับเร็วกว่าทุกคืน เพราะความเหนื่อยอ่อน ที่โรงเรียนของเธอตรงพื้นดินบริเวณที่โตโตจังพยายามทำงานของเธออย่างหนักแน่นเมื่อตอนกลางวันยังเปียกชื้น สะท้อนแสงจันทร์เป็นประกายสวยงาม กระเป๋าสตางค์ของโตโตจังก็คงสงบนิ่งอยู่ในที่หนึ่งในส้วม